สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Everest นะครับตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับรุ่น Titanium Sport นะครับราคาอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับสีดำคันนี้นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่านะครับบอยใส่ชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับตัวของ Everest Sport เรานะครับก็จะมีอะคริลิกนะครับสีดำคำว่า Everest เนี่ย มาให้นะครับอยู่แล้วจากโรงงานนะแต่ที่บอยเปลี่ยนคือบอยเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นทรง Raptor ให้นะครับมีอักษรคำว่า Ford นะครับ สีดำนะครับให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ตัวของ เอเวอเรสต์นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของไฟหน้านะครับถูกอัปเกรดเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้บอยทำเพิ่มให้กับลูกค้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ มีคีบมัสแตง3คีบนะครับแล้วก็มีไฟ ตัวของไฟเลี้ยวนะครับเป็น2 step นะครับปกติต้องบอกกันว่าตัวไฟวิ่งกลางวันเนี่ยเอเวอเรสต์ของเราจะมีให้อยู่แล้วนะครับแต่บอยเพิ่มในส่วนของไฟเลี้ยวเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวคีบมัสแตงเองนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็ไฟ วิ่งกลางวันด้วยนะครับ ตัวของไฟหน้านะครับที่เป็น LED นะครับก็จะใส่ในส่วนของ วงแหวนนะครับ สี่เหลี่ยมให้แล้วก็จะมีในส่วนของ Blue Eye ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าจัดให้สวยๆเท่ๆเลยพร้อมกับตัวครอบไฟหน้านะครับสีดำให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับผมบอยใส่คิ้วล้อขนาด3นิ้วให้นะตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อนะครับไซส์เล็กนะครับเพื่อที่ให้ match กับตัวรถของเรานะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกกันว่า ล้อเนี่ยจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับเป็นล้อขนาด20นิ้วนะครับ สีดำนะครับ ก็เรียกว่ามากับตัวชุดของโรงงานเลยนะครับในส่วนของด้านข้างเองนะครับตัวแก้มข้างกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับผมตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนเองนะครับตัวหลังคานะครับจะเป็นสีดำที่มาจากโรงงานนะครับพร้อมกับใบติดกันสาดนะครับ4ชิ้นให้นะครับแล้วก็ฟิล์มเซรามิกนะครับความเข้มตัวนี้ก็ 80% นะครับก็ตัวฟิล์มเซรามิกเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกความเข้มได้ด้วยนะครับตัวมือเปิดเองนะครับเป็นมือเปิดแบบ สีดำด้านนะครับแล้วก็บันไดข้างมีมาจากโรงงานนะครับพร้อมกับตัวคำว่าสปอร์ตนะครับตรงอยู่ที่ประตูหลังนะครับ เพิ่มในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับด้านท้ายเองนะครับก็จะไป ครอบไฟท้ายให้นะครับแล้วก็บอยเพิ่มในส่วนของคาดท้ายแบบมีไฟนะครับตัวนี้ก็เวลาเหยียบเบรกเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เวลาถอยหลังน่าจะเป็นสีขาวนะครับก็เรียกว่า ทำไฟเพิ่มให้กับลูกค้านะครับตัวเอเวอเรสต์เองเนี่ยจะมีในส่วนของกล้องนะครับกล้องมองหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะ4จุดให้นะครับ ก็ต้องเรียกว่าตัวของเอเวอเรสต์เนี่ยให้ระบบความปลอดภัยมานะครับมีทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะครับตัวรถเองนะครับก็จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด6ใบนะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะครับ ป้องกันการลื่นไถลก็มีให้ด้วยนะครับก็เรียกว่ามีครบเลยนะครับแล้วก็กุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับก็สามารถที่จะ แค่กุญแจอยู่ในกระเป๋าแล้วก็สามารถที่สอดมือเข้าไปเพื่อเปิดรถแล้วก็ใช้นิ้วสัมผัสเพื่อปิดรถได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้านะครับที่กำลังสนใจรถยนต์ Ford Everest นะครับก็สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นบอยได้นะครับเบอร์นะครับ086ครับ323 2518นะครับ ถ้าอยากสอบถามเรื่องของสเปครถหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานนะครับก็สามารถที่โทรสอบถามมาได้นะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ